Menina, fica à vontade, entre e faça a festa. Me liga mais tarde, vou adorar, vão nessa gata, me liga mais
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาเล่น Minecraft Pojav Launcher นะครับ
เซนิกามิประเภทน้ำคือกอหญ้าไฟฟ้า
ทุกคน แล้วเราก็ได้เจอกับ อัลต้า โบโฮนะครับ ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันว่ามันคืออะไร อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ย ได้บอลเฉย แต่ตอนนี้ต้องหาไอ้กล่องวิเศษก่อนครับ แล้วกล่องวิเศษผมอยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่นะครับ ก็เจอกล่องวิเศษผมแล้วนะครับ ก็เปิดได้แล้วนะครับ มีแคนดี้สี่อัน ปึ๊บปึ๊บ แล้วกดนี่ออกมานะครับ แล้วจะบอกเลยว่าตรงนี้ขุมทรัพย์ชัดๆนะครับ ขุดไปก่อนนะครับผมไหนๆก็ขุดไปแล้วนะครับ ขุดไปให้หมดนะครับ ขุดไปให้หมด ปึ๊บ แล้วก็ นี่ครับ ไอตัวแบก มีแต่บอระเพ็ดชีวิต อืม มันฝรั่งทิ้งไปนะครับ เอากล่องครับวางลงครับ ก็นี่ครับ อันนี้ทิ้งไปครับ ปึ๊บ แล้วก็เอาอันนี้ทิ้งไป คืออะไรวะเนี่ย แป๊บหนึ่งเด้อ มันเก็บไม่หมดครับ เอ้ย ไม่ใช่ เอาอันนี้ทิ้งไปดิ แล้วผมได้อะไรมาเนี่ย เอาแครอทออกไป อ๋อ คนละอันเหรอ มันก็อันเดียวกันไม่ใช่เหรอ โป๊ เออ มันก็อันเดียวกัน ทำไมมันวางด้วยกันไม่ได้วะ สงสัยมันไอ้นี่ครับ ตอนนี้ต้องเอาไปขายก่อนครับ ของในตัวนี้เต็มเปี่ยม เออ แคนดี้ห้ามขายนะครับ อุ้ย ยี่สิบอัน รวยครับ มาทะเลทรายทีเดียว ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ ปึ๊บ โอ้ย แหลกแหลก อืม นี่เก็บไว้ เก็บไว้ เก็บไว้นะครับ ปึ๊บ แป๊บนึงเด้อ เพื่อจะไม่เสียเวลามากนะเราต้องวิ่งไปขายของต่อ ตอนนี้เราก็มีตังค์อยู่หมื่นสามนะครับ แค่นี้ได้นะครับ <coughs> ก็คือเสียงผมจะแหบนิดหน่อย แล้วผมก็จะทุบ พี ซี มานะครับ โอ้ยนี่มันอะไรสักอย่าง จำชื่อไม่ได้นะ แต่จำได้ว่าร่างท้ายมันเป็นผีเสื้อที่โหดจัด หรือเปล่าวะ มันไม่ใช่คน อาจจะคนละตัวแต่หน้ามันคล้ายๆครับ ขุดเตาเผาไปด้วย โอ้โห ซ่อน เดี๋ยวนี้หัดซ่อน เดี๋ยวกระทืบเลยนะน้อง ซ่อนของกินเอาให้มันเนียนๆหน่อยน้อง ปึ๊บ เราก็เดินเดิน วิ่งอย่างเดียว ชีวิตนี้ กด อาร์ เพื่อท้าสู้ วัตถุกัน อ้าว เหี้ยโหดเกินบางทีอะ วัตถุกันทีเดียวร่วงเลยเด้อ โอ้โห จบเลยทีนี้ ก็ขอโทษที่พูดภาษานี้ครับ แต่ตอนนี้สู้เขาไม่ไหวครับ อีวาก็ไม่น่าสู้ไหว โปเกมอนทะเลทรายตัวที่มันกากๆมันหายไปไหนหมดวะ เอาออกมาก่อน ไหนไปดูดิ เออ เฮ้ย มึงอยู่เฉยๆดิน้อง แป๊บนึง ท่านี้อย่างดี นี่ ดูก่อนว่าอันไหนที่มัน แล้วกด โยนทิ้งไปเนี่ย ท่าก็มีแค่นี้ โอ้โห สปีดอย่างน้อยไปหาเล่นกับใครได้อะเนี่ย ไปขายของก่อน อืม ไม่ใช่ ไม่ใช่ ปึ๊บ ปึ๊บ มันแพงอะไรเชียวได้มา เยอะอยู่ พูดแถวนี้ไม่ไหวเลยทุกคน โอ้ย นี่มีอีกเหรอ อย่างนี้ก็ชิวๆครับ อยู่แถวนี้ไม่เสียเปล่า อืม แป๊บนึงทุกคน นี่ผมไม่รู้เลย ผมพูดแล้วทุกคนได้ยินไหม เนี่ย อันนี้โคตรแพง อืม อืม ไอ้ขนนกนี่ก็แพงนะครับทุกคน ไอ้นี่มันทำอะไรได้อะ ไอ้ฟินอะไรเนี่ย เอาขนนกไปขายกันดีกว่า ไอ้นั่นมันได้แค่ร้อยสองร้อยเอง คือมันไม่แพงเลยเลย อี พี นี้ก็ขอแค่ มันถึง เขาเรียกอะไรวะ ให้เซนิกาเมะผมพัฒนาร่างสองก็พอแล้วทุกคน ไม่น่าจะนานสักเท่าไหร่ ก็คือยังไม่ได้ฟาร์มนะทุกคนเลย ขอหาตังค์แป๊บหนึ่ง โอ้ยจะสี่หมื่นแล้วเว้ย ตอนนี้สามหมื่นเจ็ดนะทุกคน มากินอาหารก่อน ปึ๊บ แล้วก็อันนี้นะครับ เอาดีกล่องไหนวะเนี่ย เอาเลยฝั่งหนึ่งครับ อุ้ยโดน ไม่มาแค่นี้ว่า มันตัวอะไรอ่ะ ลองสู้ดู วอเตอร์กัน ไหวปะเนี่ย มันเวลสิบเลย อันหนึ่งอะไรแรงบ้างเนี่ยห้าสิบ สี่สิบ อันนี้น่าจะท่าแรงสุดละ ขอดูก่อนผมฟังมันในนี่นะผม ความเร็วแม่งช้าจัด มึงตีไม่เข้าเลย เออทำไมวัฒการตีเข้าวะ ตีเข้าไปดิ เอา ตีไม่โดน แตกไหม โอ้จะแตกแล้วจะแตกแล้วตีไปดิ โอ้โหไม่ตายสักทีวะ ไม่ตายสักทีวะน้อง ตีไป ปังร่วง เฮ้ยสิบแล้ว เออเออเออ ไม่ใช่ กดกดมั่วๆซั่วก่อน เพราะไม่ใช่ตรงนี้น่าจะ เลือดอยู่ตรงนี้ เลเวลสิบสอง เลเวลสิบ อุ้ยไอ้นี่มันจะกลายร่างแล้วนี่ ฝึกบอลไปเลย มันชื่ออะไรนะไอ้นั่นอะ ไอ้ฟุกามาลุ เป็นไอ้นั่นของไอ้นั่นนะครับ ของไอ้นั่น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 ไอ้ ตัวอะไรวะ ลืม สวย มันคือร่างของ
มารุ ประเภทมังกรดินมังกรน้ำแข็ง
ผู้หญิง
มังกรแฟรี่
ตีแตกไปแล้ว เฮ้ยให้หน่อยน้อง ติดมันติดมัน ยังอยู่ยังอยู่ ตอนนี้ปลามั่วๆไปก่อนไม่ให้รู้เรื่อง มันมัน มันปลาไม่โดนเหรอ เฮ้ยทำไมปลาไม่โดน ไม่รู้เรื่อง ชุดเหลือง โอ้ ลูกน้ เงินโชว์ ไป มึงโชว์ เฮ้ย มันจะตายป่าวะ ลองอันนี้ไปก่อน พัว พัวดิ โอ้ ไม่โดนหรอ งั้นตีนี่ไปเลย มันตายไม่เป็นไรหรอก สวยมาก ไปลูกเหลือง จับไม่ติดด้วย เอาติด
เอเลคิเทลประเภทไฟฟ้าโจมตีจุดอ่อนต่อสู้ดิน
เอาคิดว่าไม่ติดทุกคน ให้มันเด้งกลับ มา ผิดตัว โอ้ย เคริโอเกิดที่แม่น้ำ ลองดิ ลองไอ้ตัวนี้ก่อน ดูทันเดอร์ช็อค เผา มีทันเดอร์ ธาตุไฟฟ้าหรอ นี่ผมไม่รู้ ไหนวะ มันเกิดไหนวะ มันบอกเกิดที่แม่น้ำอ่ะ ปล่อยไปเถอะ มาดิ แล้วก็ ตะกอนบาส ตะกอนบีท ตะกอนเบิร์ด มันชื่ออะไรสักอย่างไม่รู้ ลืมครับ อุ้ยโดน มาดิ โอ้โห ตีแทบไม่เข้า มาดิ มาดิน้อง ไม่กลัว เวลสิบห้าเท่ากันด้วย แต่ตอนนี้ผมจะตายไหมเนี่ย มา เทิร์นสองนี่แหละ เออ ว่าแล้ว Thunder Shock อุ้ย เราเร็วกว่าเนี่ย เอ้ย มันเร็วกว่าหรือเปล่า โอ้ เราแตก หมดแล้วทุกคน จบ มันไปสู้ได้ไงฮะเนี่ย เนี่ยมันมาถึงมันจนเปิดเลยแหละ โอ้ย สู้ได้เฉย โอ้ ตายกันหมด มึงรอดได้ไงแค่ตัวเดียว ชีวิต ขอแค่มันขึ้นล่างสอง ไม่สองตัวนี้ มันต้องมีตัวหนึ่งขึ้นล่างสองครับ ผมถึงจะปิดคลิป ดูท่าน่าอีกนาน ผมน่าจะตัดแบบให้มันเพิ่มสปีดนิดหน่อย เหมือนจะเจอแหละ ไอคาร์ดิโอเลยนะ มันอยู่ด้านหลังผมเนี่ย ปล่อยมันไป ก็เบิร์น นั่นแหละติดไฟฟ้าสวย อย่างนี้มาสิทธิ์ชนะแล้ว อย่างนี้มาสิทธิ์อะไรวะ ฮุปป้า เกิดที่ทะเลทราย จะบอกนะว่าตัวนั้นอะ ถ้ามันเกิด ผมว่าผมปรับเรท นิดเดียว ทำไมมันเกิดรัวๆเลย อะไรของมัน ฮุปป้าคือตัวอะไรวะ นี่แหละมันตบเราไว้ หนึ่ง นี่แหละผมจะตบไปนี่ ตะกอนเบิร์น ตะกอนบีท ตะกอนเบิร์ด ไม่เข้า เปลี่ยนตัว มานี่ แตก กลัวแตก ตัวมันส่วนทีเดียวแหละ Thunder Shock Thunder Shock ช็อค ไออูดเวน อุ้ย เชี่ย แรงชิบหาย ผมไม่ยอม วัฒกัน อืม มาดิ ทูละสวน สวนดิ โอ้โห กูแตกดิอย่างเงี้ย เราเร็วกว่าปะเนี่ย เอามันให้ตายน้อง โอ้ มึงตายอย่างเงี้ย รอบหนึ่งครับ อ่ะ ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ